ขายอะไรครับเนี่ย
กลับไปเลยกลับไปเลยมาไหมไม่รู้เหรอเนี่ยอะไรอ่ะ
ขาย
ฮะชูชีมั้งไม่เห็นเหรอมันเป็นผลไม้เนี่ยแสดงว่าไม่เคยเดินไงบอกแล้วเนี่ยเดินไม่เป็นหรอกไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรจะรู้ได้ยังไงหรือว่าต้องนั่งโต๊ะรอเข้าปากอย่างเดียวไม่เห็นเหรอเนี่ยเป็นมะม่วงอันนี้มะม่วงภาษาอังกฤษเขาเรียก mango
แล้วขายยังไงจ๊ะ
เอาเงินมาแล้วของไปทำไมไม่รู้เหรอเลือกกินแต่ฟรีมาเนี่ยทำให้มันเนี่ยคนเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาก็เข้าไม่ได้นะมันยืนเกะกะไม่ใช่ว่าจะขายของดีนะลงมาเนี่ย
ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆ
ทำไมเย็นเพื่อเย็นเมื่อไหร่
โกรธใครมาเนี่ย
ไม่ได้โกรธใครมา
มึงพากูมาให้เขาด่าทำไมเนี่ย ไปเถอะกลับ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 
จะไปไหนจะรีบไปไหน
จะไปต่างประเทศ
จะไปทำอะไรต่างประเทศอะไรเมืองไทยอะอยู่เนี่ย
ไปดูงาน
กินข้าวเมืองไทยเนี่ยรู้มั่งวันนี้เขาขายเนี่ยเคยเดินไปดูไหมว่าเขาขายเนี่ยไม้เท่าไหร่ขายยังไงเขาทำแบบไหนกว่าจะได้มานั่งขายเนี่ยและอันนี้ต้องใช้อะไรยังไงเคยรู้บ้างไหมไม่เคยรู้ไงมีแต่ไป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 